เรียบร้อยปะเรียบร้อย นี่เป็นที่มาคำว่า ไปแกงที่นั่น บุกนั้นถึงตัวไปแล้ววิ่งไดเข้ามาในป้อมเรียบร้อยไงล่ะโดนพิษไปโดนพิษไปเอาพิษไปกินเอาไปอีกตายทนพิษแบบแผลไม่ไหว แต่แล้วไงเพราะเราถุยอยู่เราถุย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 อยู่เรายังถุยอยู่เรายังถุยอยู่ เรายังถุยอยู่เรายังถอยอยู่ตายไปให้หมด เรียบร้อย แต่เขาเห็นถึงความโหดช่วงต้นเกมไปเลยมาแกงกู้ ไม่ <laughs> เรียก Mganga เรียกมาแกงกู้ไปแจกความหวานให้ทุกคนกันเถอะอะไรเงี้ย เราจะ invade กันนะทุกคน invade ก่อนอื่นเดินไปให้เขาคุกก่อน เอาเลขเอาชัย เข็ม เอาคุกคีไปแล้ว ฆ่าคนฆ่าคนคนต้องเจ็บก่อน ไป invade เฮ้ยตายเนี่ยตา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 ย โดนแล้วโดนพิษไปแล้วทนพิษแบบแผลไม่ไหวแน่นอนนะจังหวะนี้
Needles, needles, needles!
เรียบร้อยติดพิษตายไปซะ
Retreat!
เราต้องเชื่อมั่นในพิษ พิษจะทำให้เจ้าชนะ เฮ้ยหูเราโดนท่ายาก แต่ว่าเราต้องชนะเราต้องชนะ โอ้ ไม่เมื่อกี้มันท่ากายหงิดนี่นะเศร้า นี่เมื่อกี้ <laughs> เกือบได้แล้ว อยากได้ Recovery Plus มันเก่งเรื่องมาโยนมันเก่งสิโห พูดว่าเลือกมาโยนได้ยังไงเนี่ยเสียหายหมดเลย มาเก่งกู้ เมื่อกี้นี่คือแบบทุกตัววิ่งต้องวิ่งถอยนะสู้ไม่ได้ คือถ้าเกิดไม่รุม3ตัวแบบกดเกิดมาสู้เนี่ยไม่ชนะหรอกจริงๆ ตัวอะไรเคลียร์จับคนเดียวก็ได้ แต่พอโทษ เอื้อ เรียบร้อยปะเรียบร้อย นี่เป็นที่มาคำว่า ไปแกงที่นั่น บุกนั้นถึงตัวไปแล้ววิ่งไดเข้ามาในป้อมเรียบร้อยไงล่ะเพราะเราไม่ใช่คนแทง เราก็เลยได้ เรียบร้อย buff ฟ้ามาแล้วมาแกงกู้วิดเดบูบัฟ เฮ้ยมันแย่งคีปเราไปได้ หน่อยหน้า มันหน่อยแน่สิ ไป รับพิษนี่ไปว้าวยับเลยพิษกู แจกพิษโรยผงเกลือ เฮ้ยการเงินเราดีมากครับรวย นี่มาโอ้โหนาคอสใช้ skill หมดแล้วโดนพิษไปโดนพิษไปเอาพิษไปกินเอาไปอีกตายทนพิษบาดแผลไม่ไหว วันหลังอย่ายืน ulti อย่างนี้นะครับมันไม่ดีนะเพราะ Mganga มันทำพิษ stack ได้นี่ หายหมดนะครับ ตัวบางๆแบบนาคอสมันสู้นามังก้าไม่ได้หรอกมีตัวอะไรมาหาเราไหม เขาหนาๆขอโทษไอตัวนี้ก็หนาไปไม่เอาไม่เล่น เดินออกเดินออก เอาใหม่ไหมนี่มานาคอสมาเลนกลาง ไปมี นี่ไงโอ้ยมันฮุกกระโดดอีกแล้ว โอ้โหโอ้โหแตกป้อมนานเกินไปโอ้ ทำไมเพื่อนยังไม่ขึ้นล้างอะเพื่อนมีต้อง1,800แล้วเพื่อนลืมบอกของร้านแน่ๆเลยชัวร์ <laughs> โอ้เพื่อนนะเพื่อนเคลื่อนชาเราเมื่อกี้เพื่อนมีล้างก็รอดลิเตอร์ของครบอะลิเตอร์ อันนี้มาแล้วเราจังหวะนี้แหละต้องแบบพลิกเกม แบบเฮ้ยโอ้เขามีดูดกลับหลังด้วย แต่แล้วไงเพราะเราถุยอยู่เราถุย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 อยู่เราเองถุยอยู่เราเองถุยอยู่ เราเองถุยอยู่เราเองถอยอยู่ตายไปให้หมด เรียบร้อย Triple kill บอกแล้วตัวจริงอร่อยจริงเรื่องปิ้งย่าง มากินกู้ เมื่อกี้ไฟแบบนัวๆไม่มีใครสนใจ เราเล่นผิดรุ่นปะเนี่ยโอ้โหเราเล่นเราไม่ยอมดูรุ่นอีกแล้ว Doyser ไม่ดูรุ่นอีกแล้วไปดิครับวิ่ง ไงล่ะโดนไปดี มาสองไม่พอต้องมาสาม เอาละครับมาเกงกู้3,800อย่างรวย คือตัวไหนที่มันหน้าตายมันจะตายยากนะมีคนอยากฆ่า ดังนั้นทำตัวเหมือนเราหน้าตายชัวร์ มาแล้ว ไม่เสียแรงที่ไปอินเวดมาตั้งนาน ถึงอึดขนาดนี้ ฮุกก็ไปฮุกก็ไป เดี๋ยวจะทำแกล้งยืนนิ่ง
Equipment ability is ready.
มันกระโดดได้ด้วย
But they must see.
วิ่งตรงไป
Best.
You should feel it!
ติดพิษตายไปซะ ลาก่อนสลิม ตัวมันเท่จริงเลยเดินหันหลังศัตรูก็ตาย ทำไมเราต้องมานั่งเล่นแบทแมนในเมื่อเราเล่น Mganga ได้ วางบ่อไว้บ่อหนึ่ง เรียบร้อยเฮ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดนต้องช่วยเพื่อนเอาเพื่อนบอกไม่ต้องช่วยเราไหว ป้อมป้อม
Where do I go next?
เรียบร้อย เกมนี้น่าชิวๆโอ้สวย โอ้
Retreat!
<laughs> เพื่อนรักเพื่อนนะโอเควิ่งหนีให้แบบว่า เป็นมิตร
Needles, needles, needles!
เอาวะเอาวะ เอาทีเมทแล้วจังหวะนี้ต้อง15ป่ะ14 14 14ครับ14แต่ไม่เอาแบบโดนดึงอ่ะ Come on you can fight มาแกงกู นี่ทำสแต็กตกเลยโหแตกตกหมดเลยจบละ
But they must see! I only want the best!
เฮ้ยโอ้โห my god เพื่อนเพื่อนโอ้โห
It burns!
เรียบร้อยมาแกงกู้กูโดนดึงไป เรียบร้อยจึ๊บชัดเคโอ้โห เรียบร้อยเหมือนกัน เอาแล้วเอาแล้ว ทรงไม่ดีแล้วครับ ปุงปุงเช็ดเคมันแรงขนาดเลยเหรอ3 นัดแตกแต่มันก็พอได้อยู่แหละถ้าเงิน 4,900 อะ
Venom.
มีสายมีอาร์มนี่นะ ตึมตึมตึม
Keep an eye on Abyssal Dragon.
อ๋อ ยิงไปตั้งหลายนัดเมื่อกี้
Needles, needles, needles! Feel it! In a moment!
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An ally has been defeated.
Where do I go next?
นั่นเป็นไอเทม full burst แต่ ดอยก็เคยเล่นเซตนั้นอยู่นะแต่ว่า
Hey, tough choice.
เล่นแล้วเจ๊งตลอดเลย <laughs> เคยเล่นสายดาบอยู่ยิงโคตรแรงเลย แต่ว่า บางครั้งก็ยิงไม่ค่อยฟินนั่นแหละ
Retreat! See, I only want the best!
โอ้ดูเหลือเลือดป้อมเหลือไว้200กว่าบาท
Where do I go next?
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Double kill. Triple kill. An ally has been defeated.
เรียบร้อย
Enemy triple kill. Victory!
ครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ผมก็สวัสดีครับแล้วเจอกัน